รู้สึกยังไงบ้างครับ
สวัสดีทุกคนนะคะพี่เปรี้ยวนะคะก็วันนี้ได้มีโอกาสมาดูน้องๆนะคะการแสดงก็รู้สึกประทับใจมากคือในฐานะที่เราอยู่ในวงการบันเทิงแล้วก็เล่นละครมานะคะอันนี้เป็น
ครับ
อีกหนึ่งบทละครที่ดีมากๆคือเราดูจบแล้วรู้สึกแบบ มันต้องมีซีรีส์ต่อแล้วล่ะ
อ่า
<laughs> มันต้องมีอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็เห็นน้องๆเห็นความตั้งใจของน้องๆมากๆเพราะว่าวันนี้ถือว่า น้องๆยังเด็กกันอยู่แล้วคือเห็นความตั้งใจของทุกๆคนนะคะเพราะว่าเราทราบมาว่าแต่ละซีนนะคะแต่ละฉากกว่าจะออกมาได้แล้วมันมีเยอะมากหลายซีนมากนะคะก็คือรู้เลยว่าทุกคนแบบว่าตั้งใจกันมากๆเลยจำบท dialogue อะไรอย่างเงี้ย inner อะไรต่างๆนะคะอันนี้ก็ขอชื่นชมน้องๆแล้วก็ชื่นชมคุณครูด้วยเพราะว่า
ครับผม
คือถ้าไม่ได้การเรียนรู้ก่อนหรือเวิร์กช็อปก่อน
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะก็คงจะไม่ออกมาได้ดีแบบนี้นะคะก็ขอแบบว่าชื่นชมน้องๆทุกๆคนนะคะทุกๆตัว้ละครเลยนะคะมันมีตัวที่แบบออกมาแล้วจึ้งเลยอย่างเงี้ยค่ะอันนี้แบบชอบแก๊งสามสาวมากเลยนะคะคือออกมาแล้วแบบว่า
โอ อืม
fierce มาก
เฟียสเลยนะครับ
<laughs> นะคะแล้วก็ เป็นคู่จิ้นนะจริงๆแล้วคิดว่าน่าจะได้มาดูแบบ
ครับผม
แนวแบบเอเลี่ยนนะคะแบบว่า
เอเลี่ยน100%เลย
adventure หน่อยอ้าวสรุปอ้าวเป็น หนังจิ้นซะงั้นเลยนะคะแบบ
แอบลวงนิดนึงครับพี่เปรี้ยว
<laughs> ออกแนวแบบเอ้ยมีความแบบน่ารัก
ครับผม
นะคะแบบน่ารักแบบเอ็นดูอ่ะ
อ่า
แล้วก็คือคู่โนอากับ ซันนะคะที่รอดูซีรีส์ต่อไป
ไปขยายทั้งผู้ปกครองและผู้ที่มากประสบการณ์นะครับรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกว่าเห็นอนาคตของใครหลาย ๆ คนในนี้แล้วเรียบร้อย
โอ้ฟังแล้วหัวใจชุ่มชื่นดีใจขึ้นมาเลยครับ
เห็นแล้วเรียบร้อยนะคะ บางคนก็ น้องๆทุกคนเนี่ยไม่ใช่แค่บางคนทุกคนคือโดดเด่นในแต่ละ character ของตัวเองแต่แน่นอนมั่นใจ
ครับ
100% ว่าจะได้เห็นน้องในบทบาทหลาย ๆ บทบาทในตัวละคร
ครับ
บนหน้าจอ ใน real แบบหน้าจอจริงๆ
หน้าจอจริงๆจอเล็กจอใหญ่แต่ได้เห็นแน่
แน่นอนแน่นอนแล้วก็ความยากของเรื่องนี้นะคะก็คือมันเป็นไซไฟ
ๆอืม
ไซไฟเนี่ยจะมาบวกกับซีรีส์วาย จะมาบวกกับโรแมนติกและจะมาแอบกับ comedy
อืม
คือมันค่อนข้างจะเป็น combination ที่แบบว่า
เกิดขึ้นได้ยังไง
มันยากมากนะคะ
ครับ
ซึ่งอาจจะมีเล็กๆ น้อยๆ ที่ยังต้องการชั่วโมงบิน ซึ่งแอนนี่คิดว่าต่อไปนี้เนี่ยน้องๆ จะพัฒนาได้มากกว่านี้ เพราะชั่วโมงบินสำคัญที่สุดค่ะ
โหขอบคุณที่เชื่อในตัวเด็กๆของเรานะครับครูจะเหยอะเป้าหมายของตัวเองไปไกลกว่านี้อีกหน่อย
สวัสดีค่ะ น้องๆทุกคนแล้วก็ ท่านอาจารย์ทุกท่านเลยนะคะ ก็ต้องบอกว่ายิ่งกว่าความหวังนะคะ
ครับ
เพราะว่าอย่างที่ คุณเปรี้ยวแล้วก็คุณแอนนี่บอกนะคะ คือหลิวดูแล้วรู้สึกว่า ทุกคนมีเขาเรียกว่ามีของ นะคะ มีของเป็นของตัวเอง หมายถึงว่าพอแสดงไปแล้วเนี่ย เราจะเห็นบางอย่าง เช่น การสื่อสารทางสายตาอารมณ์การพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มันค่อนข้างแบบ เอ้ย อันนี้คือเด็กม.ปลายเหรอ
อืม
ซึ่งอย่างที่ คุณแอนนี่บอกมันต้องมีชั่วโมงบิน แต่ว่าอันนี้เรื่องแรกป่ะคะ
ครับ
เรื่องแรกครับของเด็กๆเซตี
เรื่องแรก
ใช
ทั้งหมด
่
ก็คือซึ่งแปลกใจว่าเรื่องแรกเล่นกันได้ขนาดนี้เลยเหรอ ถ้าเกิด หลายเรื่องขึ้นไปนี้แบบ ถ้าเรื่องที่สองนี่ต้องยิ่งกว่านี้แน่นอนนะคะ เรื่องแรกเราก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยกระทบใจฟินอินตามอะไรอย่างเงี้ย ขนาดนี้เลยอ่ะ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนอย่าหยุดพัฒนานะคะ ก็ไปต่อเรื่อยๆ แล้วก็พี่จะคอยเป็นกำลังใจแล้วก็ดูอยู่หน้าจอเวที เอ้ย ทีวีนะคะแล้วก็เวทีด้วย
ทีวีด้วยนะครับ
เผื่อใครจะเป็นนักแสดง ละครเวทีก็ได้ ใครจะรู้ใช่ไหมคะ ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ
นี่นะครับเป็นช่วงต้นนะในหลาย ๆ วันเลยที่มกรุงเทพ วันนี้มาเห็นผลงานนี้ที่นี่ LSP ครับเป็นยังไงบ้าง
ก็ สิ่งที่มักจะบอกนักศึกษาที่เรียนภาพยนตร์นะครับผมสอนภาพยนตร์ด้วยก็มักจะบอกเขาว่าอันดับแรกสุดเลยปีหนึ่งเข้ามาเนี่ยทำหนังคุณจะเล่าเรื่องอะไรก็ได้ขออย่างแรกสุดเลยคือเอา
ครับ
mood and tone ให้ออกดูแล้วคนดูรู้สึกสนุกได้หัวเราะไปได้ร้องไห้หรือว่าตลกขำขันอะไรได้หมดอันนี้คือประสบความสำเร็จขั้น basic ที่สุดแล้ว
ครับ
เวลาเราเข้าไปดูหนังสักเรื่องนึงคือเราคงอยาก enjoy กับหนังไปด้วยเราอยากรู้ว่าคนทำเขาอยากเล่าอะไรให้เราดู เรารู้สึกไปตามนั้นหรือเปล่าซึ่งหนังเรื่องนี้ก็มีหลายๆส่วนที่ทำให้เรารู้สึกสนุกได้ขำขันได้แล้วก็มีโรแมนติกมีเรื่องครอบครัวมีอะไรพวกนี้ซึ่งแปลว่าประเด็นทั้งหมดมันเลยครบค่อนข้างกลมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมนะครับว่าแล้วก็อีกข้อนึงคือ
ครับ
เรื่องของการทำงานนะครับในการทำหนังหนึ่งเรื่องมันเหมือนการได้เริ่มต้นสะสมประสบการณ์ฉะนั้นเนี่ยหนังพอเราขึ้นหนังเรื่องใหม่มันก็เริ่มจากศูนย์ขึ้นมาใหม่เหมือนกันฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งที่ทำหนังอยากให้เก็บเอาไว้ว่าสิ่งที่เราทำได้ผิดพลาดไปทั้งหมดมันคือกระบวนการการเรียนรู้หมดเลยนะครับแล้วเราก็จะโตขึ้นในทุกหนังทุกเรื่องนะฮะแล้วเราก็อยากจะฝากเอาไว้ว่า
อืม
ตอนนี้คุณได้ทำหนังเรื่องนี้เป็นประสบการณ์ครั้งแรกอยากถ่ายทอดให้กับรุ่นน้องรุ่นต่อๆไปอะไรเงี้ยครับมันเป็นเหมือนคัมภีร์เล่มนึงที่ค่อยสะสมประสบการณ์ที่มันจะหนาขึ้นเรื่อยๆตามประสบการณ์ที่พวกเราได้ทำเนาะคือไม่อยากให้แค่ทำเรื่องนึงจบไปแล้วก็ทิ้งไปอะไรเงี้ยแต่อย่างน้อยส่งต่อความรู้ให้กับน้องๆได้นะครับแล้วก็อยากชื่นชมคุณครูด้วยว่าสามารถที่จะทำให้แบบน้องๆรวมตัวกันทำหนังได้ขนาดนี้เพราะว่าเอาจริงอย่างทีสิทธิ์ในมหาลัยเองเนี่ยทำหนังชั่วโมงกว่านี้ไม่ง่าย
ครับ
ค่อนข้างจะใช้พลังงานชีวิตเยอะแต่อย่างเงี้ยสามารถที่ว่าทำมันออกมาได้ก็ถือว่าเป็นแบบทดสอบที่ค่อนข้างดีนะครับได้ลองสนามจริงเพราะว่าคงไม่มีอะไรดีไปกว่าการได้ลองทำงานจริงๆนะครับ
ใช่เลยครับ